เราก็ไม่ได้ไปสังเกตการหรอกเพราะว่ามันอันตรายต่อการที่ไปเจอผู้คนมากมายนะคะ เราก็อาศัย ติดตามข่าว ว่า จะเป็นยังไงมั่งใช่ไหมคะ วันนี้เป็นวันที่ น้องๆแรงงานต่างด้าวนะ เข้ามาเกาะพะงันทั้งบนฝั่งแล้วก็ ในเกาะนี่มีไม่ถึง 2,000 แน่นอนนะคะนายหน้าเป็นคนพามานะคะไม่ใช่ เจ้าของธุรกิจนะ อันนี้เขาเล่าว่าอย่างนั้นเนาะ ก็เลยทำให้คุณหมอออกอาการคุณพยาบาลกับกลุ่มจัด ฉีดยาก็รู้สึก อึ้งๆอยู่เหมือนกันนะคะ 2,000 คนนี่ถึงมืดเชียวนะคะ 2 ทุ่มอาจจะหมดไหมเนาะ คราวที่แล้วนี่ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มกว่าจะได้กลับบ้านนะคะคุณหมอที่ฉีดเนาะ คราวนี้ มาดูกันว่าเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะแล้วจะเล่าต่อให้ฟัง ถ้าเพื่อนท่านใดอยากจะ ติดตามข่าวก็เข้าที่ เกาะพะงันกรมควบคุมโรคเกาะพะงันนะคะรพ.เกาะพะงันก็ได้นะคะ เข้าไปติดตามข่าวได้เลยเนาะ การใช้ชีวิตอยู่บนเกาะนี่ ยังเหมือนเดิมค่ะ แต่กินข้าวเพิ่มเติมมากกว่าเดิมเนาะ อาหาร เป็นยา เดี๋ยวจะชวนทุกคนไปหาตัด เอากิ่งของ เขาเรียก มะกอกป่านะมะกอกป่า มะกอกป่าแต่ว่ามันเราปลูกมันไว้ที่บ้านนะ มี2 ต้นอยู่ติดริมบ้าน ได้เม็ดมาแล้วมันก็ให้มันงอก ไปเอากรรไกรก่อน ขอโทษนะคะ มันเป็นสัญญาณที่ไกลไปหน่อย ก็เลย ไม่เสถียรมันหมุนหมุนเนาะ